นี่ลูกนี่ใหญ่มากนะคะ แต่มันยังเป็นสีส้มอยู่ ไง สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ มื้อนี้ออมสินกะมาสวนตามปกติจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงแลงเนาะจ้ะเนาะ พอดีให้ตาหมูนะคะเพิ่งเติมน้ำไปนะคะ หว่างเที่ยงนะคะ แดดดีมากนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเมฆมันมาแล้ว เดี๋ยวออมสินพาไปเบิ่งเมฆแป๊บหนึ่ง เนี่ยค่ะ ฟ้ามันจะครึ้มๆแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไป เฮามาเบิ่งสตรอเบอรี่ของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ที่ออมสินนะคะ เก็บนะคะ ช่วงนี้ก็จะเก็บทุกวันเนาะจ้ะเนาะ นี่ แดงแบบนี้ก็เก็บไปเลยค่ะ นี่ เริ่มแดงแล้วนะคะ แดงแบบนี้เก็บไปเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยทุกคน เอาไปกวนก็อร่อยนะ ตั้งแต่โรยเกลือลงไปนะคะ โรยไอ้นี่ลงไปแล้วทีนี้ฝนบ่ค่อยตกเนาะ สังเกตฮากแล้วเขากะบ่ค่อยได้มากินเยอะปานใดนะทุกคน เนี่ยค่ะ แดงแบบนี้นะ มันจะเบลอๆเนาะ เอ้ย กล้องออมสิน เดี๋ยวออมสินตั้งไว้แบบนี้แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ โอ้ แดงมากนะคะเนี่ยค่ะ แดงนะคะ นี่ฝั่งทางนี้นะคะ เดี๋ยวมาซูมกัน ถึงหน่วยนี้หน่อยเฮาก็เก็บเอาค่ะทุกคนค่ะ เอาไปกวน แต่ก่อนจะไปกวนขอชิมนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ขอเป็นลูกแดงๆมากๆแล้วกัน แดงแบบนี้ อมเปรี้ยวนิดนึง อร่อย ไปเก็บต่อ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาเลยเริ่มแดงนะคะ เขาก็จะแดงแบบเร็วมากเลยพี่น้อง หน่วยขี้ฮ้ายหน่วยงาม เก็บไปหมดนะคะทุกคน โอ้ เสียดาย ทิ้งไป เห็นบ่คะเนี่ยค่ะ สวยๆแบบ โอ้โห ทุกคน โอ้ สวยมาก <coughs> โอ้ เสียดายเนาะ มาเบิ่งว่า นี่ เห็นบ่ค่ะ มันเป็นเสีย มันเน่า นะคะ เอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ อันนี้ก็ นี่แหม นี่แหมทุกคน นี่แหม เบิ่งว่า เออ เปิดเบิ่งนะ โอ้ นี่ค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงก็มีนะคะ ดกนะคะ เก็บให้หมดเลย ตัวไหนนะคะ เป็นเชื้อลงเชื้อรา เอาทิ้ง ทิ้งเลย
No, what do you want?
ทุกคน โอ้ย มีหยังให้เก็บก็พาเก็บขนาดนี้นะ โอ้ แต่เก็บไปโลด <laughs> ตัวนี้ล่ะ โอ้ ยังมีอยู่ นี่ อันนี้ก็แดงละ หน่วยน้อยแบบนี้แดงจัดเลยค่ะพ่อพี่น้อง นี่ เบิ่งว่า โอ้ย ลูกมันบ่ค่อยงามปานใดนะคะทุกคน แต่ว่ากะ อ๋อ ฮู้แล้ว มันเป็นอันนี้ทุกคนนี่ ผงกาแฟ ผงกาแฟ ทุกคนนี่ ผงกาแฟ เอามาโรยนะคะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ สุกหมดเลย สุกเยอะมาก นี่ค่ะ ป๊าด ทุกคนเนาะ พู้นน่ะ ของเขาดูขนาดเลย นี่ค่ะ มันบ่ทันได้สุกดีนะคะ เพราะว่ามันยังเขียวๆ อยู่ นี่ อุ้ย เบิ่งว่ะทุกคนนี่ เหลือนิดนึง มาเบิ่งตัวนี้ อ่ะ ก็เหลือนิดนึงคือกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บนะคะ พรุ่งนี้มาเก็บ เห็นบ่จ๊ะ โอ้ เสียดายเนาะ นี่ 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 สตรอเบอรี่เด้อพี่น้อง สุดยอดอีหลี อันนี้กำลังแดง รออีกมื้ออื่น มื้ออื่นนะคะ อันนี้แดงฉ่ำแล้ว อันนี้น่าจะหวาน เดี๋ยวลองชิมตัวนี้แล้วกัน ทุกคน มา นี่ค่ะทุกคน อือหือ จุยซี่มาก หวานฉ่ำ อือหือ เนี่ย ถ้ามันสุกแล้วบ่มีหยังมากวนนะ คืออร่อยมาก แซ่บ ดู โอ้ เก็บเลย ปุ้นน่ะ จะสร้างให้ จะไว้พรุ่งนี้ โอเค อันนี้เก็บได้ เห็นปะ นี่ แดง อันนี้ก็ทนบ่ได้จริงๆ ทุกคน น่ารัก จะซิมให้ โอ้ เสียดายนะ ว้าว โอ้โห มื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นพอดีมากนะ เนี่ยค่ะทุกคน นี่ นี่ลูกนี่ ใหญ่มากนะคะ แต่มันยังเป็นสีส้มอยู่ มันบ่ทันเป็นสีแดงนะคะ พรุ่งนี้น่าจะแดงนะคะทุกคน เอ้ย เนี่ยนะแดง ลูกนี้ ลูกนี้ โอ้ย ลูกนี้ก็แดง เนี่ยแดงแบบเนี้ยใช้ได้ แบบนี้ ตัวนี้นะคะ เนี่ยทิ้งเลยทุกคน นี่ ทิ้งเลย เดี๋ยวให้ตาหมู นี่ตาหมู ไง เออ แพลทินัม